ความประเสริฐของการทำฮัจญ์นั้นมีมากมาย หนึ่งในประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับผู้ที่ทำฮัจญ์หากว่าเขาได้ปฏิบัติสิ่งนี้ นั่นหมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้เขา เปรียบเสมือนกับผ้าขาวเด็กคนหนึ่งที่คลอดออกมาจากท้องของแม่อันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะลบล้างความผิดของเขาทั้งหมดฮัจญ์เป็นรุกนที่ 5 หากว่าใครที่มีความสามารถทางด้านทรัพย์และร่างกายก็จำเป็นสำหรับเขาที่จะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หะดีษบทหนึ่งที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มัลฮัจญะลิลละห์ฟะลัมยัรฟุสวะลัมยัฟซุกรอญะอะกะเยามิวะลาดัตฮุอุมมุฮู ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่ทำฮัจญ์เพื่ออัลลอฮ์ไม่มีการโอ้อวดทำด้วยกับความบริสุทธิ์ใจและไม่กระทำในสิ่งที่เป็นการเคี่ยวพาราสีพูดจาลามกนะครับแล้วก็ไม่กระทำในสิ่งที่เป็นบาปนะครับไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่บาปเล็กหรือการกระทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ขัดต่อหลักคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดระยะเวลาการทำฮัจญ์ของเขานะครับเขาจะได้ภาคผลรอญะอะกะเยามินวะลาดัตฮุอุมมุฮูเขาจะกลับไปในสภาพที่เขาเหล่านั้นเปรียบเสมือนกับแม่เนี่ยได้คลอดเด็กคนหนึ่งออกมาก็คือเหมือนกับผ้าขาวที่เป็นเด็กบริสุทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นคุณค่าที่อยากจะให้ท่านพี่น้องได้เห็นถึงความสำคัญของ การประกอบพิธีฮัจญ์ที่เราไม่กระทำบาปไม่เกี่ยวพาราสีไม่พูดจาเลอะเทอะลามกนะครับแล้วก็ไม่กระทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์รักษาฮัจญ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้เขาก็เปรียบเสมือนกับเด็กคนหนึ่งที่กลับไปเปรียบเสมือนกับเด็กคนหนึ่งที่แม่ของเขานั้นคลอดเข้ามานี่คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านพี่น้องนั้นได้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการทำฮัจญ์ในรูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม